มา อุ้ย900มาดิ3 4 5 6 7 8 9อุ้ย big win อีกแล้วคุณผู้ชม เอ้ยมาว่ะเฮ้ยวันนี้2 3 4 5 6 7 8 9
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ คามุย ไปแล้ว
เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะฟาโรห์2เหมือนเดิมเช่นเคยนะ1,100เอ้ยพันเดียวท้วนท้วนนะเดิน1,010นะครับผมนะวันก่อนเดิน1,012วันนี้ขอเดิน1,010ดู มีดวงก็เปล่าวันก่อนก็ไม่ค่อยมีดวงนะ อะไรครับเนี่ยไม่ค่อยมีดวงเลยนะ ขอหน่อยขอหน่อยโอ้6มาโอ้50นะเมื่อกี้โอ้ยเมื่อกี้เฉียดคิว โอ้โหอะไรครับเนี่ย กองไปโอ้เจมา แถวเลย โอ้เหลืออยู่600แล้วคุณผู้ชมนะโอ้ยเงียบ เงียบอย่างนี้ ถามจริงๆเถอะเงียบอย่างนี้โอ้โห60อะไรครับเนี่ยทำไมมันเงียบจังวะมัน12เดี๋ยวไป โคตรเงียบอะ โอ้โหอะไรวะ โอ้เอา100ดีป่าวะ ไม่เอาดีกว่าไป โอ้ย ยังไงโอ้โห37ว่ะ เอามาหน่อยมาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย7ปึ๊บปรับเซมเบ้หน่อยเซมเบ้หน่อยเอ้ยไม่มาเลยเหรอ4ปึ๊บโอ้โห112ได้อยู่นะ ได้อยู่นะสวยงาม2โอ้ยเจทำไมไม่เป็นเจอ่ะ โอ้โห เป็นตัวอื่นได้ไงทำไมไม่เป็นเจเมื่อกี้เสียดายมากเลยนะ หรือโอ้ยโบนัสมาแล้วว่ะครั้งแรกมาขอแจมๆหน่อยเร็ว3แล้วโอ้คูณ2บ้าบองยิงเชียว เอาข้างบนกองกลางนะครับนะ12โอ้โหเกือบน้อยสุดด้วยโอ้วันนี้อะไรครับเนี่ย โอ้โบนัสยังได้ไม่ดีเลยอ่ะโอ้ยนี่ไง ใครว่าไม่ดี450ไปเด แตกไปเด ก็มาดีครับก็มาดีครับ โอ้ไม่หวั่นไม่หวั่นมามากนี่ไง5เฮ้ย6ไป ปึ๊บโอ้โห7ไป8ไป เฮ้ยโอ้โห20อะไรครับเนี่ย9 10 11ยังไง12โอ้โห 0505บ้าบอจริงเชียว อะไรครับเนี่ยได้อยู่ได้อยู่กลับไปเกือบเท่าทุน ถือว่ามีลุ้นนะถือว่ามีลุ้น ถือว่ามีลุ้นได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคโอเค505นะ ยังไง อึ๊บโอ้โห7ปึ๊บ ปึ๊ด โอ้โห 7.5 อะไรครับเนี่ยเหลืออยู่673โอ้12เดิมพันเท่าเดิมนะครับผมนะ 12.5 นะครับผมนะโอ้ยมาแล้ว ทักทายไม่ได้เลยนะคูณ4โอ้ยคูณ4ว่ะ คูณ4แล้ว16ว่ะเฮ้ยเยอะสุดด้วย เอาว่ะ เอาว่ะมา ต้องได้แจ่มๆแล้ว16ครั้งนะ3ไปปึ๊บโอ้เจนะ3ตัว4โอ5โอ้ เฉียดหลายรอบมากเลยอ่ะโอ้ย8 9ไป มา7 7 7 7 5อุ้ย300ว่ะมา โอ้มาครั้งที่10อีก6ครั้งสุดท้ายขอแจ่มๆเถอะนะ เอ้ยโอ้โห12 13ไป14ไป ปึ๊บ6โอ้ อะไรอะครับเนี่ย โอ้ยบิ๊กวิน อะไรอะ4อะ4ป่ะเมื่อกี้ โอ้โห3ว่ะ375เมื่อกี้ลืมดูด้วยโอเคโอ้970เอามาคุณผู้ชม25เดิมพันกับ101ทีเด็ดไปของเรา ขอดูก่อนว่าได้จะได้เท่าไหร่ได้เยอะไหมนะเอ้ย เฮ้ย โอ้โห ยังไงยังไงโอ้450อุ้ย เนี่ยได้เยอะกว่าโบนัสอีกอะเห็นไหมโอ้โหนี่เห็นไหม เห็นไหมเยอะกว่าโบนัสอีกอะโอ้โหแล้วตาจะไหลโอ้25โอ้25กับ101โอ้โหมันทีเด็ดจริงว่ะ เราจะรักนายตลอดไป25กับ101มานะฮะ900เหลือ900แล้วปึ๊บมีไหมมีมาไหมมีมาไหม มาเถอะมาเถอะขอร้อง ปึ๊บมา อุ้ย900มาดิ3 4 5 6 7 8 9โอ้900โอเค1,675นะโอ้เอาว่ะ225โอ้โหเอาว่ะ โอ้ย50ไป อีก100ไป ปึ๊บปึ๊บปั๊บ นี่ไง ยังไงยังไง ขอก่อน15ปึ๊บโอ้101โอเค อึ๊บอึ๊บ ขอหน่อยขอหน่อย100โอ้ยอะไรครับเนี่ย โอ้15ปึ๊บปั๊บเอ้ย50สวยงาม อุ้ย big win อีกแล้วคุณผู้ชมเอ้ยมาว่ะเฮ้ยวันนี้2 3 4 5 6 7 8 9ไปดิโอ้ยโอเคคุณผู้ชม2150นะวันนี้ โอ้โหไม่ไหวจริงๆว่ะวันนี้ดวงไม่ค่อยจะมีเลยนะคุณผู้ชมนะไม่ไหวไม่ไหว โอเคคุณผู้ชม โอ้1,000แตกมา2,150ได้มา1,150นะค่าเฉลี่ยโอเคพอได้อยู่นะวันนี้ไม่น่าเกลียดนะโอเค สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับนะใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะ คนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เหมือนกันนะครับผมนะสำหรับวันนี้ต้อง ลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมนะ 5 โมงเย็นสบายละสวัสดีครับผม